สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับช่องของแม่ดาว family นะคะ วันนี้ แม่ดาวได้ทำการซื้อนะคะ ซื้อบอนสีมานะคะ แต่ว่ามาถึงนะคะก็ จะมีอาการ เหี่ยวแบบนี้นะคะ แต่แม่ดาวลองรื้อนะคะรื้อกระถางดูรื้อรากดูแต่ปรากฏว่านะคะ หัวใหญ่มากเลยนะคะ มี เขี้ยวออกเยอะเต็มไปหมดเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เยอะมาก นี่ แม่ดาวเลยจะอยากจะผ่าหัวนะคะทำชิ้นบอนนะคะ เพื่อที่จะขยายพันธุ์น้องนั่นเองนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็มาทำพร้อมกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้ก็มาในกระถางเดียวกันนะคะ น้องก็มีอาการเหี่ยวเหลือง นะคะ แบบนี้นะคะ เป็นพันธุ์นี้นะ แต่หัวนี้แม่ดาวได้ทำการผ่าไปแล้วนะคะ ก็ได้ผ่าไปแล้ว นะคะ เป็นหัวนี้นะคะ เป็นหัวแบบนี้ หัวก็ค่อนข้างที่จะแก่แล้วนะคะ มาทำการผ่าพร้อมกันเลยค่ะ แต่แม่ดาวก็จะเหลือจอมไว้นะคะ นี่นะคะ รากก็ จะไม่ตัด เยอะนะคะ ก็มันเพราะว่ารากเนี่ยเขาเป็นรากใหม่อยู่นะคะ รากขาวใหม่มีเขี้ยว นะคะ แม่ดาวก็จะ ทาปูนแดงแล้วก็จะลงปลูกทั้งแบบนี้เลยนะคะ ค่ะสำหรับใครที่แพ้นะคะ ควรใส่ ถุงมือด้วยนะคะ เพื่อป้องกันยางของเขานะคะ แม่ดาวก็จะผ่าแบบ บ้านๆนี่เลยนะคะ แบบ ไม่ได้พิถีพิถันอะไรมากนะคะ แต่ก็เกิดนะ ขอเพียงอย่าให้หัวเขาเน่าแค่นั้นนะคะ งอกแน่นอนนะคะ มือใหม่ก็ สามารถทำตามแม่ดาวได้นะคะ แม่ดาวก็จะทา เฉพาะหัวจอมนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ลงปลูกถ้าเราลงปลูกนะคะ ก็อีกสักประมาณ6เดือนประมาณนี้นะคะ ประมาณครึ่งปี6เดือนเนาะ ก็ลอง รื้อดูอีกทีหนึ่งนะคะ หัวเขาก็จะโตแล้วนะคะ ถ้าเราดูแลดี รากเขาสมบูรณ์นะคะ หัวเขาก็ จะ ใหญ่พร้อมที่จะ ให้เราผ่าหัวเพื่อขยายพันธุ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ก็รอให้แห้งก่อนนะคะ รอให้แผลแห้งแล้วก็ปูนแดงแห้งสนิทก่อนนะคะแล้วค่อย เอาลงปลูกได้เลยลงปลูกแบบนี้ได้เลยนะคะเขาก็จะโตฟื้นตัวก็ประมาณ เดือนหนึ่งให้เดือนหนึ่งละกันนะคะแต่ว่า1อาทิตย์ก็เริ่มที่จะใบก็ที่จะตั้งแล้วนะคะไม่เฉาไม่เหี่ยวแล้วเนาะ แต่ว่าส่วนใครที่ซื้อมาแล้วใบหักใบเหี่ยวใบเฉาไม่เป็นไรนะคะขอแค่ ให้มี แทงหลอดแบบนี้นะคะมีหลอดใหม่เกิดขึ้นนะคะหรือว่ามีเขี้ยวเขาก็งอกออกมาให้เราเห็น นะคะให้เราสวยกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะใบเก่าก็ไม่เป็นไรให้เขาเหี่ยวหรือว่าใครตัดทิ้งก็ได้นะคะไม่เป็นไรนะคะ ต่อไปเราทำการผ่าหัวกันเลยนะคะ หัวแบบนี้นะคะ สำหรับหัวเนี่ยก็จะให้เลือก ตรงที่เป็น เขี้ยวนะคะ เลือกเอาที่เป็นเขี้ยวแงะเขี้ยวก่อนนะคะ ส่วนชิ้นบอนนะคะก็ แล้วแต่ทุกท่านเลยนะคะแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะว่าต้องการ ชิ้นประมาณไหน ชิ้นเล็กก็ได้นะคะแต่ว่าทางที่ดีก็ เอาชิ้นแบบว่าพอดีนะคะ แต่ว่าให้ติดตรงนี้นะคะ ติดตรงเปลือกเขานะคะ ก็จะมีโอกาส งอก ได้สูงกว่านะคะ ถ้าแบบนี้นะคะก็ ไม่ต้องใช้กันนะคะ ถ้าแบบนี้นะคะก็ตัดทิ้งไปเลย ตัดรากนะคะ ตัดรากทิ้งไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะ จะตัดชิ้นใหญ่ก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ งอกเหมือนกันนะคะ บางชิ้นก็ งอกออกมาแบบเป็นหลาย หลอดหลายต้นให้เรานะคะ อาจจะเป็นฟอร์มกอได้เลยนะคะ ทำแบบง่ายๆนะคะ อาจจะ ไม่ตรงตามตำรา นะคะ ถูกบ้างผิดบ้างนะคะ เราทำแบบบ้านๆนะคะ บอนบ้านๆเลยนะคะ ทำแบบเป็นมือสมัครเล่นเลยเนาะ ลองผิดลองถูกกันไปนะคะ เพื่อนๆก็อย่ากลัวนะคะ ลองซื้อบอนถูกๆมาลองทำกันดูนะคะ ชิ้นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ แม่ดาวจะ แช่น้ำนะคะ แช่ น้ำปูนนะคะ แบบนี้แม่ดาวก็ใส่น้ำไว้แล้วนะคะ แบบนี้นะคะ ใส่ไปเลย แบบนี้นะคะ แช่ไว้ ประมาณ 5 นาทีนะคะ แล้วก็ล้างออกนะคะ ล้างเมือกเขาออกนะคะ ค่ะ เมื่อเราทำการแช่น้ำปูนเสร็จแล้วนะคะ น้ำปูนแดงเสร็จแล้วนะคะ ประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาทีนะคะ แล้วก็ล้างออกให้สะอาดเลยนะคะ จน เมือกเขานะคะ เมือกที่ลื่นๆของเขาเนี่ย หมดไปนะคะ แล้วก็ผึ่งให้แห้งก่อนนะคะ ผึ่งแบบนี้นะคะ ตากลมตากอากาศปกติได้เลยนะคะ ตากให้แห้งก่อนแล้วก็ เดี๋ยวค่อยมาชำกันนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราได้นำชิ้นบอนนะคะ แช่ลงในน้ำปูนแดงเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาทีนะคะ แล้วก็ล้างให้สะอาดเลยนะคะ ที่ตัวที่ลื่นๆนะคะ ก็ล้างออกให้หมด แล้วก็ผึ่งลมให้แห้งนะคะ อาจจะสักครึ่งชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมงก็ได้นะคะ แต่ว่าแม่ดาวเนี่ยได้ ผึ่งลมนะคะ ค้างคืนนะคะ ลองดูนะคะว่าจะเร็วกว่าหรือเปล่านะคะ เนื่องจากช่วงนี้นะคะ อากาศค่อนข้างที่จะชื้นนะคะ ก็เลยอยากจะให้แห้งสนิทเลยนะคะ ก็เลย ผึ่งลมให้แห้งค้างคืนนะคะ แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็ มาต่อกันนะคะ ก็หลังจากที่เราผึ่งลมให้แห้งแล้วนะคะ เราก็จะ นำชิ้นบอนนะคะ ลงใน ถาดเพาะของเราเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือแห้งสนิท ดีแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ นี่เขี้ยวเขานะคะ ก็วางไปเลยนะคะ วางให้ ตัว เปลือกของเขานะคะ โดนกับ ตัวดินเพาะนะคะ ก็ในส่วนของดินเพาะนะคะ ก็ แล้วแต่ นะคะ วัตถุดิบหรือวัสดุนะคะ วัสดุเนาะที่ เพื่อนๆมีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทรายก็ได้นะคะ หรือว่าขุยมะพร้าวนะคะ นี่นะคะ ให้ มีความชื้นนะคะ ทรายแม่ดาวก็อันนี้ตัวนี้นะคะแม่ดาวจะใช้ปนกันนะคะ ทั้งทรายนะคะ แล้วก็ขุยมะพร้าวนะคะ เนื่องจากกล่องของแม่ดาวค่อนข้างเล็กนะคะ ก็เลยจะ ค่อนข้างจำกัดนิดนึงนะคะ ถ้างอกออกมาแล้วแม่ดาวก็จะ ลงกระถางแล้วนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ ทิ้งไว้นะคะ ในที่ร่มนะคะ ที่ร่มเลยนะคะ แม่ดาแนะนำที่ร่มก่อนเนาะ พอเขา เริ่มแตกใบออกมานิดนึงนะคะ ค่อยกระเถิบเอามาไว้ที่ร่มรำไรนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ไว้ มาอัปเดตนะคะ ให้เพื่อนๆดูเนาะ ตอนน้องโตมีใบเรียบร้อยแล้ว หรือว่าแทงหลอดออกมานะคะ เดี๋ยวแม่ดาวจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะคะ น่าจะประมาณอีก1เดือนนะคะ หรือว่าเร็วกว่านี้ เดี๋ยวยังไงแม่ดาวจะอัปเดตให้เพื่อนๆนะคะ ได้ติดตามรับชมนะคะ ว่า ทิ้งแบบค้างคืนได้ไหมนะคะ เพราะว่าบางท่านเนี่ย อาจจะไม่มีเวลานะคะ ผ่าเสร็จแล้วก็สามารถที่จะทิ้งข้ามคืนได้ไหมนะคะ เดี๋ยวยังไงแม่ดาวจะมาอัปเดตให้ทุกท่านนะคะ ได้รับชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ดาวขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ดาวด้วยนะคะ ที่จะได้ ทำคลิปดีๆนะคะ มาช่วยกันร่วมกัน ปลูกต้นไม้นะคะ ที่รักของเรานะคะ ดูแลต้นไม้ให้อยู่กับเราไปนานๆทำอย่างไรให้สวยนะคะ ติดตามแม่ดาวด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ